อ่ะ ครับใส่เบ็ดครับมื้อนี้ครับ ผลประกอบการสิเป็นจั่งใดเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง <laughs> ว่าแต่ใส่
เริ่มมาเริ่มแล้ว
เออเที่ยแรกครับน้ำก็โอ้พอใส่ได้อยู่
น้ำมันหลาย เออ
เอานี่ละพี่เฮ้ยเอาพุ่นเอาพุ่นก็ได้ปั่นแปน
ผลประกอบการ
ใส่รอให้รอสางนะมันค่อยสิเป็นตาแจ๋ว
ก็นั่นแหละ
แถวนี้ปลาขึ้นเด้
ผลประกอบการครับ
นี่ครับอยู่ตรงหน้าครับ เอ้ย ติดถนนครับ ทางเขาบักอย่างง่ายครับ
ก็ได้แก้
พอได้แก้ได้ถอน
แบงแบงแบงออก กล่อง ทำดำ
นี่เขาใส่อ้อมไปนี่ก็คือเจ๋วแล้วนี่ใส่ไปมุมนี้อัน
อยู่มุมนี่ดอกนึง
พี่ใส่เงียที่ แถวผู้สาวเด้อ
ดีดัก
เนี่ยมีหอดทางอันป่าลง
ตะกี้เป็นอันกูมาใส่นี่ละ อืมกูเด็กอย่างไร
เนี่ยทางป่าลงเจ๋วเลย เออมาแล้ว
กูเลย
เราขี่บิ๊กไบค์มาเถอะ พี่บาย เนี่ย
ผลประกอบการ
โอ้ให้หนีไปเลยคืออยู่ เสียงป่าตุบตับตุบตับ
อืม
เออทางลงยังไงสิยังไง ใส่ปิดดินไว้ครับถ้าถือปลาไหล พี่พี่คือว่าใส่นี่เนี่ยจากหลัง ทางนี้ไหม เนี่ยมีหอดทางป่าลง ของหน้าเป็นอนุญาตเท่าหรอเนาะเขาอยากย่าง
นี่ใส่นี่นะ
คือนี่ ใส่นี่ก็ได้
ปลาดุก
ปุ๊บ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 เอาใส่ปุ๊บปุ๊บ เออ อู้พี่มาแม่นเบ็ดกบด้วยนี่
เออเสื้อกูนี่
โอ้อย่าว่า
ตัวมึงสิมายาม เสื้อพี่มึงนี่นะ
มาดินตามตาม มาครับผ้าใส่เบ็ด เส้นเม่นครับ เจอกับเส้นเม่น
เซียนหมิ่นกับเซียนแชมป์ครับมื้อนี้
เส้นบายครับ
จวดอย่างเดียว
พอกันครับผม ดูมึงเหรอ เขียนเขียนให้ เซียนเม่นเซียนบายนะฮะ น้องใบกะมาพอดีเดี๋ยว งานเริ่ม ปั๊บปั๊บไอ้หนุ่มเสียงดีนะฮะ น้องบายไอ้หนุ่มเสียงดี
เงินพี่มาลองเพลงรถ มีซ้ำแล้ววะ พี่บ่ปรารถนาปานใด โอ้ยยาวอะไร
เฮ้ยเสียกู
โอ้ยเด็ก
เราไม่ได้นี่กูจะได้มีอยู่ คือปะคอใหญ่นะวะ เต้นเลยเหรอน้องน้อง
บ่อยู่ หมอลำขึ้นได้ดิ
หมอลำขึ้นเลยเหรอน้องหมอลำขึ้นเอ้ยแหละ
หัน สิขึ้นหันหรือตูนหันก็บ่ฮู้
หมอลำมาสองคนไปเรียกหมอลำ หมอลำไป
โอ้ยปลาคอมันคือตัวใหญ่แท้ดิ
เดี๋ยวค่อยเหลือไว้จะหาหลังไปไปหารถ ซัดแม่เอามาจีล่ะ บอกเพื่อนเลยแม่ เออบอกเพื่อนแล้วแม่ใส่เบ็ดในเด้อเนาะ บอกกันคู่สมชายแล้วว่าใส่เบ็ดในเด้อ
เอาเงี้ยใช่
ผู้สาว
ดีดำ
จ้า
ยังวะคือบัว ห้าเล่ม
ที่ใส่เงี้ยครับ
ใส่ไปบางแรงครับใส่ไปแล้วครับช็อตหนึ่งครับนี่ครับรังแรกครับผม รังแรกแหกมันครับ
โอ้โอ้
รังแรกครับผมแหกมัน
ปลายังอ่ะ
ปลาเคียงครับปลาเคียงหน้าครับบ่แม่นปลาเคียงซีพีนะครับ
เสียงหน้าตัวนี้ หน้าเสีย แหกมาเลยตัวเรียก
อู่เลยบ่วะบ่มีพี่บายเจ้าผ้าข่อยมายามอยู่รอบสองเลยเด้อ
ตัวเรียกแหกมัน โอ้ ตัวใหญ่เลยวะ
ตัวเรียก ตัวเรียกแหกมันครับ
ใหญ่ซ้ำปลาเค็งเลย
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาว เออใช่ล่ะผีเดียน
ว่าเดียว มึงได้ยกบ่หันนี่ มึงได้ยกอากบ่นี่
ข่อยบ่ยก
ว่าแล้ว
ข่อยเศร้ากินเหล้า
ยกอากมือบ่สั่นดอก
ขี้เดียนมันมีดอก เดียนมันบ่ไงมันนี่
แตก เดือนว่าไงมีวันกี่เดือนเนาะ
ไปแล้วมุดดินนี้แล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเห็นไหม
หมดบินกันมาครับ หมดบินนี้ ดีใจเนาะหมดบิน เก็บก่อน
เดี๋ยวบ่นี่
หลังนึงอยู่ซื้อได้ปะ
แม่ง
นี่ดิว่ามันหยัง
แม่นขาบบิดแลนด์หรือบ่
นี่หลังนึง เนี่ย
ยังอยู่
ยังอยู่
ไปเลย
นี่แหละ
เนี่ยหลอนปะ
โอ้แมงสลัดชิบหาย
ปากกลาง
กินได้ไง
ไปทางไหนบัด
คุณ ไปทางหน้าคุณเนาะ
อ่าน ว่ามันหลอก
หืม
ว่ามันหลอก
เฮ้ย บ่หน้าคนตีน
เนาะ โลกใบ
อืมทั่วสาวกูว่ากูอีก
เอา
หายแตก ทางใดนี่
เดี๋ยวหูฟัง
เออเออ
สะพานข้ามแม่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเมียงก็ไม่เห็นหุ่งอีกหรอก
เดี๋ยวกูปีนอีกแล้ว
เขาเห็นยังเขาพากันเห็นยัง ไปดูดิไปดูดิ
ไงไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ
อยู่ไหมครับอยู่ไหมอยู่ไหม
อยู่ ดึงจนถอนเนาะ
อยู่ไหมครับมึงงมไปดิ งม
ถือว่าไว้ถือว่าไว้อีไปลูก
งมงมงม
เอ้า
มึงอะไร
กูดิไปแย่งจับอ่ะ มันเกี่ยว
เฮ้ยจับโชว์กันตี
เกี่ยว
จับป่าเมียงจับจังสัน
จับเลย จับเงี้ยงมันแม่ลอกเงี้ยงมันไหม
เออ
ลอกเงี้ยงมันไว้แล้วก็ปลดออก
บ่จับเสียกขึ้นนะ
ล็อกเขาเลยนิ้ว โอ้ล็อกหัวไว้
โอ้ปลาดุกนะครับปลาดุก
ปลาดุกอู้ แม่นดูติดเนี่ย
โอ้ใช่ใช่ <laughs> ลีลา มาแล้วครับหนึ่ง
มันแล้วครับมันแล้ว เฮียปลาดุกอุ้ย อยู่ออกได้แป๊ด
เดี๋ยวตี นี่มีแต่คอ เอ้ยอันนี้
เอาละครับท่านผู้ชมฮะ
ลงทุนขนาด
ไหนไหนไหนดูหน่อย
โอ้ตัวผู้ตัวผู้เห็นหำปะ
มีหำบ่
อืม
หำไง หำแหล่ตัวนี้ อีอ่ะ กูบ่ถือเตะเว้ย ใส่ไปมันเกาอีก เอาพี่
ใจโปงเงียมึง
มาฝาก
โปงเงียมึง
แต่เริ่มก็ย่างหาทำน้ำกันนี่ละอันนี้ ตัวจ้อง ให้แดกที่นี่ กินแต่แซ่บ แต่แง่อยู่
ไว้นะครับ บิ๊กอุยบิ๊กอุย บิ๊กอุย แค่นี้คือเปอร์เซ็นต์ ทั้งหลัง ทั้งหลังเนี่ยรุ่นกว่าอีก อืม เสียกูนี่ กูเรียนมา อันนี้เหลืออะไรครับ เหลือเสื้อครับ
เยอะ ยังไง ใช่ได้ฟังนี่บ่
แม่น
ให้นี่ก็บ่ใส่เนาะ
บ่วนดูหมู งามต้อง
เสมอไหล โชว์ผลงานนะครับ
โชว์
ผลงานนะครับ
ผลงาน
โอ้โห
บักบักบักปูงลาง
เสียงดังปุงลังนะครับ
ตัวผู้ตัวผู้นี่ นี่ครับได้มาเมื่อคืนนี่ บักอากคือจังบวกบักอากนั่นแหละครับ ลาบนี่แซ่บกรุบ ปลานี่หอมกรุบ
มาข่อยเด้อ
อ้าว นี่เสี้ยนแชมครับผม
ครับ เฮ็ดเป็นทุกอย่างครับ
สอมไฟไป บักจับปลางงมขึ้นนี่แหละครับนี่
มาเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเช่นเม่นครับ
มันดม
เช่นบายครับ
โอ้หมูแดงว่ะ
นี่ครับปลาได้มากเมื่อคืนครับ
ถือไปเนี่ยเดี๋ยว
นี่ครับ เอามาลาบ
เปลี่ยนเปลี่ยนคนให้มันกัดแม่นบ่นี่
เด้อ ล้างผักก่อนนะ
นะครับเอามาลาบ
เอา
หาหมดแดงมาแล้วครับนี่หมดแดง
ล้างผักก่อน
บ่ได้
บ่มีดอกคนด่า
ล่างผักครับล่างผัก นี่ครับใส่หมดแดงครับผม
เดี๋ยวต้องถามมันก่อนค่อยใส่
ใส่หมดแดงแล้วครับผม เออหากแจกยางไต ย้ำแม่พี่
จะต้องย้ำมาว่าใส่ จะปล่อยแบบเปลี่ยนๆมันก็เต็มบานซะแล้ว
เอาจับไปกำไปก่อน
เออส่งมาหอดไปอีกอะ
เออ
นี่ครับ
ใบเอามาคว้าใส่ให้พี่
ไข่เต็มอยู่เนาะ
เอออู้เคาะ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  สวย เอาใบไม้ออก พ่อพ่อดึงใบไม้ออกใส่ถุง มึงกำ
ไปแล้วเอาไงเลย
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้ง
ดีใจปะ
พี่พี่พี่น้ำมันพืชน้ำมันพืช น้ำมันพืชใส่ เออเอาเร็วครับหมอลำขึ้นหันครับ ลำเรือบันเลย นี่ครับจังหวะเตย
ปล่อยปลาดุก
มีแต่หมดแดง
หาบางทีไม่ได้
พูนพี่ล้างบ้าน
เออ
วิ่งหัวกันนี้เดี๋ยวมันถือมดแดงกัน
หมอลำขึ้นหันครับ
สวยนะครับ
เฮ็ดทางน้ำมัน
นะครับใส่ก่อน เราไม่ใส่ตอนเครื่องปรุง
ก็มีแต่ไข่มดแดงครับ
ใส่ข้าวคั่วหลาย
หอมยังแห้งเลย
ๆหอมบ่
ข้าวคั่วครับ
เออเออ
ยาวเอายาวยาวยาวเลยล่ะ
เออ
มาล่ำขืนทานครับเมื่อกี้ ลาบปลาจะซื้อกับเตยกันครับ
เออ
ครับครับ
เวียนนี่กูถืออยู่บัก
คือบึกโดนเนาะ
ข่อยเขากล้องจะมาได้ช็อต
ก็ว่ามันกดเลี้ยว
อ้วแล้วพี่ น้ำปลา
สาวเน่าอีกเนี่ย
ผสมดิ
อืม
หมดยังบ่พอ
โอ้ยอย่าว่าเถอะย่างไปเก็บเอาไปพุ่น อยู่หลังบ้าน
ฮะ บักนาวคุณน่ะอยู่คุณน่ะแท้
ว่านั้นมันผสมชิมเบิงรอบแรก เอาไปมาสมเลย
สมที่บักนาวเนาะ
เอาไม่กลัวไม่กลัวหมดวันนะเดี๋ยว
แม่นหยัง หึ มันหยัง
เอาหมด
หมด
บักแท้มันก็เอาให้มันหัวใหญ่เถอะ
พูดพี่ใบเพิ่นเป็นคนเอาให้
ห่วยย่างกัน
ไอ้ให้หลังบ้านพุ่น มันไปขามาใส่บุ
โอ้ถิ่มอยู่ไสก็บ่ให้มันสุกก่อนค่อยเอาให้มัน มาเบิ่งลูกเบิ่ง โอ้ยพี่ตาลมาปิ้งให้มื้อแลงบ่ทันสุก
พอเสร็จภารกิจ ใส่ผัก ผักนะครับ โอ้ย
หมดแรงกัน
แดง ตรวจไปน้อง มุ่นแรงวะ นี่เครื่องเครื่องเหนียวแน่นอน
ไปใส่ พี่โลไปใส่บูซื้อของไม่หรอวะ
เออ เสร็จ กินได้
มาเลยพี่น้องครับ
เผ็ดบ่
ลาบปลาครับ
บ่เห็นดอกบ่เห็น
สองตัวมือขึ้น
ให้กินเป็นเสียบเลยวะ ต้องกินเป็นเสียบ
อืม เออ
เป็นจั่งใด อู้ยว่าซั่น
บักย่างเสียบ
ออกอย่างเสียบอู้ยนะมึงนะ
อืม
มึงก็อื้อหือแม่โอ้โหยว่าซั่น
บ้านเฮาเนาะ
อืม อู้ยว่าดีกัน
แซ่บบ่ปลาลักอ่ะโอ้ปลาไทเบ็ด
ครับ
โอ้ลาบปลาดุกน้ำแซ่บปลาดุก
ก็เห็นแต่เบาเหินครับ อันนี้เบาจำครับ
เออเออเนื้อเออเจ้า
โอ้แซ่บหลาย
นี่ครับ มันนี้พ่อครับเบาจำครับ แต่ว่าข้ามเขาเบาเหิน
นี่ นี่ละนี่ละคุณพ่อ
อืม
เจ้าอ่ะอย่า ไม่ผิดหวัง
หิวเขาครับ